ไข่ตุ๋นในตำนานซอยแฉล้มชื่อเสียงลือชาทั่วปัตตภีคำถามนี้ต้องมีคำตอบ
โสดอยู่ไหมครับ พยาอรุณสว่าง ตอนนี้ตีห้าครึ่งพรรคยาจกวันนี้ตื่นแต่เช้าเลย เพราะว่าร้านนี้ใครมาช้าอดกินนะครับผม ไข่ตุ๋นในตำนานซอยแฉล้มเด็ดขนาดไหน มีอะไรอัปเดตมาดูกัน
แฉล้มนิมิตระห้ายามอรุณเบิกฟ้าให้รีบมาร้านนี้ กลิ่นหอมของตุ๋นคลาคลุ้ง
ลอยฟุ้งไปทั่วชั้นบรรยากาศ
ซึ่งหนึ่งหรือคอนโดมิเนียมมาเชิญชมห้องตัวอย่างก่อนนะคะ
โอ้นี่มัน luxury ชัดๆนะ มาถึงอย่าเพิ่งเพลิดเพลินนะครับ มาลงรายชื่อจดอาหารก่อน
เพราะคิววันหนึ่งเยอะมากเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะอดกินนะจ๊ะ
ไม่ได้มาประมาณปีหนึ่ง
เพิ่มเติมคือน้องคิมมอน
และผองเพื่อนมาประดับร้าน
และเซตนางเอกของเราวันนี้ก็มาถึงแล้ว
โมเมนต์ที่รอคอย ลิ้มรสประลองลิ้น
ปูพรมแดงด้วยเมนูแรก
ข้าวอบหมูหนำเลียบ เมนูที่มาแล้วห้ามพลาดเลยครับ
คงเอกลักษณ์ไว้ด้วย
หอมนัวมันรสชาติไม่เปลี่ยนเลยครับรักอ่ะเติมความคล่องคลอด้วยซุปซี่โครงหมูเสฉวนตุ๋นมาจนเนื้อนิ่มแทบไม่ต้องเลาะกระดูกน้ำซุปหอมพริกไทยกลมกล่อมเหลือเกิน
อีกหนึ่งเมนูที่โปรดปราน
แกงจืดเต้าหู้สาหร่ายหมูเด้ง
คลาสสิกดิกชันนารี
และราชินีของเราในวันนี้
น้องไข่ตุ๋น
เด้งใหญ่เลยเอาแก
นี่คือความสมบูรณ์แบบที่ perfectionist จะใฝ่หา ขอบอกตรงนี้เลยว่า
ขอคารวะ
และในส่วนของราคาก็ยังน่ารักอยู่เช่นเคย
แต่ก็มีบางอย่างที่น่ารักกว่าราคาอีกนะ
สวัสดีค่ะ ก็ร้านเกาเหลาเลือดหมูซอยแฉล้มเจ้าเก่า สามสิบ ปี ก็ขอเชิญชวนคนที่มาแถวซอยแฉล้มห้ามาลองทานกันดูนะคะ
อีกหนึ่งคำถามผมเชื่อว่าชายไทยอยากรู้ โสดอยู่ไหมครับ
โสดค่ะ
และสำหรับใครนะครับที่อยากจะมากินร้านนี้นะครับก็ต้องตื่นเช้ากันหน่อยหรือไม่ก็ต้องโทรมาจองนะครับเพราะว่าคิวเยอะมากจริงๆนะฮะถ้าพลาดแล้วเนี่ยพลาดเลยสำหรับครั้งหน้านะครับพยาจกจะพาไปร้านจริงใจที่อร่อยจริงจังที่ไหน ติดตามด้วยนะ